ค่ะ
ค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์คะทางลงมอเตอร์เวย์ในอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งถูกบีบให้เหลือเพียงหนึ่งช่องจราจรและมีลักษณะเป็นคอขวดก็ทำให้เกิดรถชะลอตัวแล้วก็ติดสะสมทำให้ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการแก้ปัญหานะคะด้วยการชะลอเปิดใช้มอเตอร์เวย์บางช่วงเพื่อที่จะเร่งระบายรถไม่ให้ติดสะสมค่ะ ทีมข่าว ThaiPBS นะคะได้สำรวจ การจราจรบนถนนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาซึ่งมีการเปิดใช้ชั่วคราวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตรตั้งแต่จุดทางขึ้นบริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง จนถึงจุดลงมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ สามสิบหก ในอำเภอสีคิ้ว สภาพการจราจรบนถนนมอเตอร์เวย์ตั้งแต่จุดทางขึ้นจนถึงลำตะคองรถสามารถทำความเร็วได้ดีและส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎที่เจ้าหน้าที่กำหนดเช่นห้ามถ่ายภาพและหยุดรถแต่ยังพบมีผู้ใช้รถบรรทุกบางคันที่ฝ่าฝืนขึ้นมาใช้มอเตอร์เวย์หลังเจ้าหน้าที่เปิดให้ใช้เฉพาะรถสี่ล้อเท่านั้น ขณะที่ทีมข่าวนะคะได้สำรวจเส้นทางมาจนถึงบริเวณจุดลงมอเตอร์เวย์ในอำเภอสีคิ้วและจะเข้าถนนสายหลักที่เชื่อมไปยังจังหวัดชัยภูมิบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมาพบว่าการจราจรเริ่มติดขัดสะสมยาวเกือบสามกิโลเมตรเนื่องจากทางลงมอเตอร์เวย์นะคะเปิดให้ใช้เพียงหนึ่งช่องจราจรเจ้าหน้าที่ค่ะจึงต้องเร่งระบายรถด้วยการชะลอรถที่จะเข้ามาใช้มอเตอร์เวย์บางช่วงเพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดค่ะ
พอหลังจากเริ่มเที่ยงมานะครับ รถเริ่มสะสมนะครับมันจะมีการชะลอตัวบริเวณด้านทางออกครับประมาณสามกิโลนะครับเนื่องจากมันเป็นลักษณะของคอขวดนะครับในส่วนของกรมทางหลวงนะครับในส่วนของตำรวจทางหลวงนะครับร่วมกันช่วยดูแลข้อมูลนะครับแล้วก็จัดการจราจรให้มีการจราจรได้ติดขัดได้น้อยที่สุดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตำรวจทางหลวงจะดูแลบริเวณทางเข้าและก็ทางออกนะครับประสานงานกันนะครับแล้วก็จะไม่ปล่อยให้รถมีการติดสะสมจนเกินไปครับ
การชะลอรถเข้าใช้มอเตอร์เวย์ในบางช่วงนะคะเพื่อลดความหนาแน่นและให้รถบางส่วนยังใช้ถนนมิตรภาพตามปกติเป็นแนวทางแก้ปัญหาค่ะเพื่อให้การใช้รถบนถนนมิตรภาพและบนมอเตอร์เวย์สอดคล้องกันเนื่องจากตั้งแต่เปิดใช้มอเตอร์เวย์นะคะมีรถมาใช้บริการชั่วโมงละหลายพันคัน ส่วนขณะที่นะคะการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วงขาเข้าจังหวัดนครราชสีมารถเริ่มหนาแน่นแล้วก็ติดขัดบริเวณทางขึ้นเนินในตำบลกลางดงอำเภอปากช่องเจ้าหน้าที่นะคะต้องเปิดช่องทางพิเศษในช่วงขาเข้าหนึ่งช่องจราจรเพื่อเร่งระบายรถค่ะ
ประมาณ สาม ล้านกว่าคันในช่วง วันที่ เก้า ที่ สิบ แล้วก็ต่อเนื่องจาก สิบเอ็ด เล็กน้อยนะฮะซึ่ง ในช่วงขากลับก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าเมื่อสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอาจจะลดลงไปบ้างนะครับแต่ว่า เราก็คาดการณ์ว่าเป็นสงกรานต์ที่คนเตรียมตัวจะกลับบ้านจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าปริมาณรถของประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาในช่วงประมาณ สามทุ่ม และจะทำให้ปริมาณรถหนาแน่นต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน จึงเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและดูแลการจราจรบนถนนมิตรภาพ และมอเตอร์เวย์นะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และคาดว่าการเปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์ค่ะช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้ว จะสามารถลดปริมาณรถนะคะบนถนนมิตรภาพได้ร้อยละสามสิบและจะร่นระยะเวลาเดินทางในช่วงดังกล่าวจาก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในช่วงเทศกาลเหลือเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะขณะที่ตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ในอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะบนถนนนั้นรถสามารถทำความเร็วได้นะคะแล้วก็การจราจรนั้นไม่ติดขัดหลังจากที่เจ้าหน้าที่นั้นแก้ปัญหาด้วยการชะลอการเปิดเข้าใช้มอเตอร์เวย์เป็นบางช่วงนะคะส่วนตลอดทั้งวันค่ะที่มีการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ก็ยังไม่พบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะมีเพียงอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ทางเข้าอำเภอขามทะเลสอนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดให้ใช้งานแต่ว่าประชาชนนั้นเข้าไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนในค่ำคืนแบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กังวลในเรื่องของการใช้ความเร็วบนมอเตอร์เวย์หลังจากพบว่านะคะมีประชาชนส่วนใหญ่ค่ะใช้ความเร็วเกินที่กำหนดคือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ค่ะคุณพรวดีคุณวราวิทย์คะ